สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับวิธีการสร้างตารางกันนะครับ ตารางนั้นสำคัญอย่างไรในโปรแกรม Dreamweaver นะครับ ตารางนั้นนะครับ สามารถทำให้เราจัดข้อความแล้วก็รูปภาพนะครับ ได้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ครูได้ให้นักเรียนนะครับ วางแผนในการออกแบบหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาดูว่าเว็บไซต์ของเราควรจะมีตารางทั้งหมดกี่ช่องนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นได้นะครับ เรามารู้จักกับวิธีการสร้างตารางก่อนนะครับ การสร้างตารางนะครับมี 2 แบบด้วยกันนะครับ ขอเริ่มจาก อันที่ยากก่อนนะครับ ให้ไปที่ insert ตามครูนะครับ เมนู insert ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วกดที่ table นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่าง property ของตารางให้เรานะครับ วิธีที่ 2 นะครับ ให้เราไปที่แท็บ common นะครับ แล้วเอาเมาส์ชี้นะครับ เห็นที่เป็นรูปตารางนะครับ เมื่อเอาเมาส์ชี้ 1 ครั้งนะครับ จะขึ้นมาว่า table นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ทวน 2 วิธีนะครับ วิธีแรกไปที่ insert แล้วก็ table นะครับ อันที่ 2 ก็คือไปที่แท็บ common นะครับ แล้วก็คลิกที่รูปตารางนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามีเมนู property ของตารางขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นนะครับ rows ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะกำหนดค่าตารางให้มีทั้งหมดกี่แถวนะครับ ส่วนคอลัมน์นะครับ ก็คือจำนวนแถวเหมือนกัน แต่เป็นจำนวนแถวในแนวตั้งนะครับ table width นะครับ table width ตรงนี้คือความกว้าง ของตารางนะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็พิกเซลนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ border thickness นะครับ border thickness คืออะไร ก็คือความหนาของเส้นขอบที่มีหน่วยเป็นพิกเซลนั่นเองนะครับ ส่วน cell padding นะครับกับ cell spacing นะครับ คล้ายๆกัน cell padding ก็คือระยะห่างระหว่างเซลล์กับวัตถุ นะครับ จะให้มีระยะห่างเท่าไหร่ เช่น ข้อความ รูปภาพ แล้วก็ตารางนะครับ ส่วน cell spacing นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างเซลล์กับเซลล์นะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันมากนะครับ ให้ดูที่ row กับคอลัมน์ก็พอนะครับ วันนี้ให้สร้าง row ขึ้นมา 2 แถวนะครับ แล้วก็คอลัมน์ 2 แถวนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคแล้วตารางก็จะขึ้นมานะครับ ในรูปในหน้าจอของดีไซน์ดังภาพนะครับ วิธีการเลือกตารางนะครับ ถ้าครูเอาเมาส์คลิกบริเวณที่ว่าง 1 ครั้งนะครับ ตาราง ก็จะไม่ได้ถูกเลือกใช่ไหมครับ วิธีการเลือกตารางนั้นทำอย่างไรครับ 1. เอาเมาส์มาชี้ที่มุมด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปตารางขึ้นมา เดี๋ยวครูชี้ด้วยให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเมาส์มาชี้หนึ่งครั้ง ก็เห็นเป็นรูปตารางนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเลือกตารางนะครับ หรือว่า2นะครับ ก็คลิกบริเวณด้านล่างของตารางนะครับ1ครั้งนะครับ ก็จะเห็นเป็น เส้นสีเขียวๆตรงที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกจากตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเลือกตารางขึ้นมานะครับเมื่อเลือกตารางแล้ว เราสามารถไปที่มุมเห็นสี่เหลี่ยมดำๆเล็กๆใช่ไหมครับ สามารถขยับขยายตารางนะครับ ให้มีขนาดกว้างหรือว่า ความสูงนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เราอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับ ให้เหมาะสมตามเว็บไซต์ของเรานะครับ นะครับ เมื่อดูนะครับการจัดตารางนะครับ ถ้าครู สมมุติว่าครูอยากจัดตารางให้อยู่ตรงกลางของหน้านะครับ เราจะทำได้อย่างไรนะครับ เราคลิกเลือกตารางก่อนหนึ่งครั้งนะครับ คลิกเลือกตารางนะครับ หาสี่เหลี่ยมให้เจอด้านที่มุมนะครับ พอคลิกหนึ่งครั้งดูที่อะไรครับ ตรงนี้นะครับอะไรนะครับ ที่กรอบสีชมพูล้อมนะครับ ให้นักเรียนลองเลือกเป็น center นะครับ ตารางก็จะมาอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเลือก left ตารางก็ไปอยู่ทางซ้าย ถ้าเลือก right ตารางก็ไปอยู่ทางขวานะครับ ตอนนี้ครูอยากให้อยู่ตรงกลาง ครูก็เลือก center นะครับ เท่านั้นไม่พอครับ ครูอยากจะตั้งค่า border นะครับ ก็คือเส้นขอบนะครับ แล้วก็ border color ก็คือสีของเส้นขอบนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ border ข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้ครูกำหนดให้มีขอบ1นะครับ เดี๋ยวครูจะลองเปลี่ยนเป็นเลข0ดูนะครับ ถ้าเป็นเลข0ก็จะขึ้นเป็นเส้นประจางๆนะครับ ก็คือจะไม่เห็นเส้นขอบนะครับ อันนี้เพื่อให้เห็นชัดครูจะเลือก1ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ส่วน border color นะครับ ก็คือส่วนข้างล่างที่เมาส์ครูชี้ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกสีนะครับ ขอบของตารางได้ เช่นครูเลือกสีน้ำเงินนะครับ แล้วครูลองปรับ border นะครับ ให้เป็น5นะครับ ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ตารางของเราก็จะมีขอบสีน้ำเงินดังภาพนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตกลับไปที่ค่าเดิมก่อนนะครับ ก็คือ border 1 แล้วก็ border color นะครับ ก็เป็นสีขาวธรรมดานะครับ ส่วน ถ้าครูอยากใส่สีให้กับตารางนะครับ ง่ายๆเลยเช่นกันนะครับ ถ้าครูอยากใส่สีให้กับตารางทั้งหมด ครูก็ทำไมครับ คลิกเลือกตารางเหมือนเดิมนะครับหากครูอยากใส่สีนะครับ เห็น BG color ตรงนี้ไหมครับ อยู่ข้างหน้า border color นะครับ ครูอยากใส่สีอะไร เช่น ครูอยากจะใส่สี ชมพูให้กับหน้าเว็บนะครับ ครูก็ไปเลือกสีชมพูนะครับคลิก1ครั้ง ก็จะได้สีชมพูขึ้นมาดังภาพนะครับ ถ้าครูอยากใส่แค่ช่องเดียวครูทำยังไง ครูก็คลิก สมมุติครูอยากใส่ช่องบนนะครับ ครูก็คลิก1ครั้งที่ช่องบนนะครับ แล้วเลือก BG ข้างล่างนี้นะครับ แล้วใส่สีชมพูเหมือนกัน ก็จะใส่ช่องเดียวนะครับ อันนี้คิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าครูอยากใส่รูปที่เป็น background ครูจะใส่ยังไงนะครับ ให้ลองมาคลิกเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ตารางทั้งหมดนะครับ ครูอยากใส่ background ที่เป็นรูปภาพให้กับตารางนี้ เห็นคำว่า BG image ตรงด้านล่างตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวครูจะล้อมกรอบสีชมพูให้ดูนะครับ BG image ด้านล่างนะครับ ให้นักเรียนลองเลือกไฟล์นะครับ จากรูปโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ เลือกไฟล์ขึ้นมา1รูป อย่างเช่นครูอยากได้ BG เป็นลายไม้นะครับ ครูก็ไปหารูปที่เป็นลายไม้มาแล้วครับ แล้วก็เลือกกดโอเค1ครั้งกดโอเคอีก1ครั้งนะครับ แล้วก็กด yes ตรงนี้นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ครูก็จะได้ BG เป็นรูปนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นลายไม้ขึ้นมานะครับ ยังไม่พอครับ ถ้าข้างบน ตอนนี้ข้างบนนะครับ นักเรียนเห็นว่ามันแบ่งเป็น2ช่องใช่ไหมครับ ถ้าครูอยากได้รูปแบนเนอร์มาใส่สำหรับเป็นหัวของเว็บไซต์นะครับ ครูจะทำยังไง ก่อนอื่นเลย ครูจะต้องรวมตาราง2ช่องนี้ให้กลายเป็นช่องเดียวก่อนนะครับ วิธีทำก็คือ คลิกขวา นะครับ แล้วกดที่ table นะครับ แล้วกด merge cell เอามาอีกหนึ่งรอบนะครับ เลือกจะรวมอันไหนแล้วก็คลิกค้างไว้คลุมไปนะครับ2อันนะครับ2ช่อง คลิกขวา table แล้วก็กด merge cell นะครับ อีกหนึ่งวิธีง่ายๆก็คือคลุม2ช่อง แล้วเห็นตรงนี้ไหมครับ ที่สีชมพูที่ครูล้อมกรอบตรงนี้นะครับ ก็คือวิธีลัดหรือว่าแป้นลัดนั่นเองนะครับ กด1ครั้งก็จะทำการ merge cell ให้กับเรานะครับ แล้วก็จะกลายเป็นช่องเดียวนะครับ ช่องข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะ preview นักเรียนคงจะรู้แล้วว่า preview ทำยังไงนะครับ preview กด F12 นะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ อันนี้ครูตั้งชื่อไฟล์ว่า home page ก่อนนะครับ แล้วกด save นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้น preview ให้เราดูนะครับ ในที่นี้มาแล้วนะครับ อันนี้ครูมา preview ใน Firefox นะครับ ก็จะเป็นดังรูปนะครับ วันนี้ก็ขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปนะครับ ครูก็จะมาสอน insert ภาพ แล้วก็การตกแต่งข้อความ การใส่ลิงก์นะครับ การเชื่อมโยงลิงก์ต่างๆนะครับ ก็จะสนุกกับการเรียนมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ